รอมาตั้งนานยังไม่เคยได้รีวิวเลยนะครับ กับตัวน้องง่วง Lumin นั่นเองนะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ Mugen MF8 นะสีปีใหม่นะครับ เทียบแท้โคตรสวยนะครับรัดด้วยยาง Landsail หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ ตัวล้อจะเป็นงาน Promax นะครับ ส่วนยางจะเป็นรุ่น RS ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ดอกยางแก้มยางโคตรสวย เดี๋ยวไปลองชมกันเลยดีกว่านะครับไป เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับ Lumin สายซิ่งคันนี้เลือกเป็นล้อ Mugen MF8 นะครับด้วยยางสายซิ่ง Landsail RS ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ แก้มโคตรสุดและคันนี้บอกเลยสีขาวสวยมากนะครับ คันนี้เดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ได้โหลดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเสร็จจากเราเนี่ยไปโหลดต่อเลยนะครับ ผมก็เลยทำการใส่น็อตเดิมเข้าไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าไปทำการโหลดเพิ่มเติมนะฝากไว้ด้วยนะครับกับใครที่มองหา Lumin คันนี้เดิมๆโรงงานไม่ได้โหลดนะครับ